ขอยิงซูมคลิป
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอาเยี่ยวยีล่ามาไงวะเนี่ย ตบตบ ยิงยิงปัง
ไม่ได้แดกผมหรอก
โหแม่งแวนรอดเฉยช็อตนี้ขอใช้ฮาคิสังเกตหน่อย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT ZAKO Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม อาร์ วี ก็อยู่กันในตัวของการเล่นเอลสุนั่นเองนะฮะ ก็
Okay.
ให้เพื่อนๆลองทายกันดูนะครับว่าผมจะยิงโดนถึง ยี่สิบ เม็ดหรือเปล่านะ นี่โดยการซูมป้าบเข้าไปเม็ดแรกโดนไปแล้ว คิดว่าผมจะซูมโดน ยี่สิบ นัดไหมนะ ในเกมนี้คอมเมนต์ก็มาได้นะ คอมเมนต์ทายมาก่อนนะ แล้วก็มานับกันดูนะ เม็ดสองโดนนะผม ผม บอกเลยว่าผมเนี่ยขึ้นชื่อว่าเทพเจ้าการซูม หมายถึงซูมอย่างเดียวนะ ยิงธรรมดาไม่เป็น ครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะฮะ แต่จังหวะนี้ไอ้เหี้ยเวนยิงกูจังเลยต้องซูมปึ๊ด ปัง อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนแตก เออ กิลเดอร์ ขอสักทีดิ เฮ้ยแวนไหมไม่เอาแวนไปแล้วฟิกเกอร์โยกเอ้ยซูมปื๊ด
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
ไม่รู้สึก
เอาครับก็แหมมาต่อกันเลยเมื่อกี้แม่งกิลเดอร์มันทำเรานะโอเคก็ยิงแวนโดนไปซูมปุ๊บ อดลัดช็อต บัตเตอร์ไฟคิวไปได้นะจังหวะนี้ โอเคแล้วยังไงต่อ ไปตอนนี้เพื่อนเอามังกรแล้ว เอามังกรกันก่อนเลย ยิงยิงไป โอเคเราขึ้นเวลสี่แล้วทีนี้เราก็จะปลอดภัยมากขึ้นโดยการมี skill ulti ไว้หลบหนียิงกิลเดอร์ เคลียร์ creep ไปฮะ ตี creep จังหวะนี้เลนกลางเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าเพื่อนตายไปหนึ่ง เราซูมนี่ไถตังแวนมาได้ยี่สิบ ซูมอีกทีนึงปิ้วอุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหผมนึกว่าอยู่ในพุ่มเมื่อกี้เดินออกมาจากพุ่มเฉย ยิงกิลเดอร์ไปยิงยิงไม่ถ่ายไม่กลับตายนะกิลเดอร์นะ จังหวะนี้ยังไงเอา โอ้เอาเมื่อกี้กดสะบัดยิงไม่ออกเฉย อืมลีล่ามาชิบหายแล้วมันจุบกูเอื้อ โอ้ยไป ซูมเอื้อลาก่อนทาร่าโชคดีนะเพื่อน ซูมอ่ะเหี้ยกิลเดอร์เป็นอะไรนักหนาวะเนี่ยตามอยู่ได้ นี่เก็บเลือดแป๊บนึง ขอสักเปี้ยงนึงนี่เตื้อที่พันร้อย กิลเดอร์ทำอะไรวะ เดี๋ยวนี่อีกสักนัดนึงดิ ไม่เอาละไอ้ไปยิงตัวหลังดีกว่านี่จะตันอยู่ได้ไอ้นี่เนี่ยแวนเป็นไงเปื้อ จะตายจะตายอย่างนี้ flicker โยกครับผม flicker โยกเออไอ้ไอ้กิลเดอร์มา อย่าอย่าทำอุ้ยนี่ไงกระโดดหลบเอ้ย ulti กดแข็ง ซูมนัดนี้เป็นไงครับผมเอ้ย แตก ทำดีมากทาร่า อืมตีป้อมเอื้อ เอื้อ เอื้อขอยิงซูมคลิป
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอาเยี่ยวยีล่ามาไงวะเนี่ย ตบตบ ยิงยิงฟัง หนีสิครับจังหวะนี้ไอ้เหี้ยแวนมา
Run.
เอา ทาร่าสวนว่ะสวยมีอันตีด้วย
ไม่ได้แดกผมหรอก
โหแม่งแวนรอดเฉยช็อตนี้ขอใช้ฮาคิสังเกตหน่อย
ผมไปตัดอ้อยดีกว่า
โอ้โหเยี่ยมมากขนาดนี้ฆ่ากูเถอะ หนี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  ไปก่อนละ ไม่ช่วยด้วยบัตเตอร์ฟลายอีรอด
อ้าวงงงงสิควาย
โอ้ยหนีรอดมาจนได้นะไอ้ขอขอตั้งหน่อยนะคิวคีปนี่แน่โอเคก็ว่ากลับบ้านกันนะครับผม โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยตามกูจังเลย
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียสแรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ฝันดีเออเล่าตายิง ไปยังเหี้ยโดน แตกไปเลยครับผม นี่ กลับมารีเลือดก่อนดีกว่านะฮะ เอ้ยไปกลับไปเรนตัวเองกัน หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยเอลสุแม่งตัวกากอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันตัวมันเก่งนะแต่เราอะ ต้องซูมให้แม่นนะแล้วก็ยิงให้โดนแค่นั้นแล้วก็ยิงธรรมดาให้เป็นนะ เออไอ้จังหวะนี้ ไอ้เกียกิลเดอร์มาจับดีนะทาล้างเอ้ยทาล้างอะไรล่ะทาล่าล้างให้เมื่อกี้โอ้ ยิงไป นี่นะกิลเดอร์ ลาก่อน ตาย เฮ้ยเพื่อนเข้าไปแต่ที่ แวนยิงเอื้อ ฝันดีครับแวน นี่หลับสบายไหมล่ะ ห้าวดีนัก นี่แน่ยิงลมไปหนึ่งดอกครับผมเขาเรียกว่ายิงขู่ลูกนี้ยิงขู่นี่ตีตีตีธรรมดา จุกจุก
お前はもう死んでいる。何？
ไม่แล้ววีล่าพี่มายิง ยิงไปนะยิง แต่ เฮ้ย มึงอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนี่มาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว หน่อยเนี่ยไอ้ไบค์นี่เนี่ย กระสุนพระราชทานไอ้เหี้ยไม่ตายโอ้โห มีอมตะนะมึง นี่โชคดีไป
In their tongue, he is Dovahkiin,
จังหวะนี้แวนเลือดโลครับผม
Dragonborn.
เฮ้ย เอาว่ะ นัดเดียวแตก นี่กิลเดอร์เหรอมามาขอยิงหน่อยสิจ๊ะ ปิ้ว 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 ความยิงช้านี้นี่ซูมลมไปหนึ่งดอกนะฮะ ผมตีบ้านครับผมได้บ้านแล้วขอซูมทีนึงก่อนปื้อ นี่เรียบร้อย ไม่ได้ลัดช็อต โอ้ไม่เป็นไรทำ damage ไป ยิงนกยิงนกไปไปไป อย่างนี้ตีคีฟ แต่เลนกลางเราจะแตกไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ไปเลย เอ้ยนี่ขอยิงป้อม นัดละพันสองนัดสองพันนี่ เออเล่ามาแวนมาเออแวนตายนั่นน่ะซูม อี้อ้าว ยิงลมแวนตายก่อนนะก่อนกระสุนจะถึง เฮ้ยไปแล้วหนี ไม่ ไอ้เหี้ยเออเราไอ้เหี้ยออกไป อย่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งเออเล่าเล่นกูแล้ว
Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated.
On my way.
Mean Chang, no one trusts.